สวัสดีค่ะ
คือสร้อยคอนี้ก็คือบูชา
ค่ะวันนี้กำลังร่วมกองกฐินกับแม่นางในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ อันนี้คุณแม่สมปองนะคะ พร้อมครอบครัวบุตรหลานนะคะ โอ้หลายท่านหลายคน นะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาพี่นางก่อนนะคะ
อ่าทุกคนสวยมากองค์ใหญ่มากเลย พลอยอย่างสวยเลยค่ะ ขอทุกบุญนะคะแล้วพระอาจารย์นำชัยโชตินโตนะนี่จากบริษัททับทิมศิลาจำกัดนะคะบริษัทเอ่อ เอส เค วาย Selection จำกัดมหาชนคุณธนัญญาเขมเพชรผาธนาพลเยี่ยมนะคะพร้อมครอบครัวนะคะถวายเป็น กฐินนะคะกฐินกฐินให้แม่นี่คุณแม่มะลินะคะเขมเพชรพ่อเผือกเขมเพชรนะคะ องค์ใหญ่มากเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ติ๋วให้ดูใกล้ๆนะคะ
อันนี้ นี่เหมือนเหมือนไม่เหมือนไม่ใหญ่แต่ใหญ่มากนะคะใหญ่มากไม่รู้กี่เมตรจำไม่ได้แต่สูงอ่ะ
สวยงามมากองค์ใหญ่
สวยมากไหมสวยมากไหมร่วมโมทนาบุญนะคะ นี่จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยทำเป็นฐานเพราะว่า แรกอ่า คุณท่านนันยายังไม่ไม่ได้บอกนะคะนี่ก็มาเลยนะคะจ่ายแล้วก็มาเลยมาร่วมโมทนาบุญด้วยกันเด้อ โอ้ เชิญค่ะโอ้ใหญ่เลย ใหญ่ค่ะ เริ่มเด้อบุ๊กอยู่ไหนไม่รู้อ่ะคุณต้องคุณบุ๊กพระอาจารย์โทรบอกเรียบร้อยพระอาจารย์หมอโทรบอกเรียบร้อยเชิญเด้อเชิญมาเหมือนเดิมเด้อน้องฟิวอยู่ไหนไม่รู้น้องเต้ยน้องฟิว
สวัสดีคุณมณีวันด้วยนะคะ
หายหมดเลย
สาธุค่ะ สาธุทุกท่านทุกคนนะคะ
สาธุบุญนะคะ เชิญได้เลยคุณหนุ่มบปูก็เชิญเลยนะคะถ้ามีโอกาสค่ะมีพระอาจารย์นำชัยนะ ค่ะ
เชิญร่วมบุญด้วยกันเยอะๆเด้อยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ทอดกฐินสามัคคีวัดป่าสว่างธรรม แฟนคลับแฟนเพลงพี่นางญาติโยมที่ดูไลฟ์สด
เอาพระอาจารย์เอาไว้บ้านไหนบ้านนี้มันบอก
อ่าตรงนี้เลยครับ
ค่ะบ้านผีเด้อบ้านบ้านพุทธเด้อ
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูให้ดูพระประธาน
มาแล้วนะคะ ค่ะ
สวยมาก
ใหญ่มากนะคะ อุ้ย
เป็นสีมุก
อ๋อ
<laughs> เป็นสีมุก
ได้อยู่บ่ อ๋อ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้อ้วน วันนี้น้องนุชนะคะ
ได้
วันนี้แอดมิน ของแม่นางศิริพรนะคะ วันนี้ทุกท่านทุกคน วันนี้บักปอลูกด้วยนะคะลูก วันนี้คุณไพลินค่ะ ถ้าอังกฤษนี่พี่ตู่กระตาไม่ค่อยดีที่ส่วนสิสะกดได้ คุณพันธกรชมชมชื่นนะคะ คุณลักษณ์คุณรุ่ง คุณมณีวัน อีตาอีตา ครอบครัวประกายดาว ทุกท่านทุกคน คุณทัศนโอ้ คุณจินดามัน เยอะแยะมากมายมาแล้วลงแล้วค่ะ ให้ดู อนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกคนด้วย อย่าลืมเด้อวันที่ยี่สิบสามนะคะโฮมกฐิน ยี่สิบสี่ ถวาย กองกฐินนะคะพร้อมด้วยยี่สิบห้า
วันแล้ว
วางศิลาฤกษ์
เลย
องค์ปู่สัตตนาคราชนะคะ
นี่เป็นบาง
อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะบ้านดอนกลอยนะคะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมครับได้ไหม
อนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ
สุดยังสุดยัง สุดสุดหรือยังสุดยังครับ
สวัสด
พระอาจารย์ยับไปหน้าเลยวะ
ีทุกคนนะคะพี่ตู่อ่านไม่ทันคุณเฟยหงค่ะ
เดี๋ยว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 
สวัสดีน้องโบ๊ทด้วยนะคะลูกสวัสดีอ๋อกิ๊บมึงเลยสวัสดีค่ะสวัสดี
เออ ยืดอีกยืดอีก เอาเอาเอา เอา เอาพอเอาดันเข้าไป ได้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 
สาธุค่ะทุกค่ะสาธุทุกคนนะคะ คุณสากินเราสวัสดีนะคะสาธุค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะไว้ไปดีไหมครับมามามาเอืออยู่หัววันที่ยี่สิบสี่ปุ่นเด้ยี่สิบสามปุ่นเด้ หาน้อยหาน้อยเดี๋ยวพี่ตู่เอาหาน้อยให้เบิ่ง
อ๋อ
หาน้อยหาน้อยหรือหวยลาวไม่รู้นะเออ นี่ไงเจ้าภาพใหญ่นี่พี่เล็กค่ะโอ้โหสุดยอดเลย
นี่ไงเจ้าภาพดูหน้าเจ้าภาพ
ขนลุกเลย
ดูเจ้าภาพ
ขนคิงลุก
ดูเจ้าภาพค่ะ ใหญ่มากใหญ่มาก
ขนหัวกับลูกน้ำนะคะ
ดูฟ้าดูฟ้าพี่เอิญ
นวดไทยสวัสดีนะคะคุณปลายฝนค่ะสาธุด้วย
ดูฟ้ามีที่นี่ที่เดียวนะ เนี่ย
เอ
แล้วอมยิ้มพร้อมเนี่ย
อคุณนายแก้มปองน้องออยไม่มาเหรอลูกน้องออย
โอ้ทำสวยมากนะพระอาจารย์อมยิ้มเลย
อายีอยู่บ้านนะคะใหญ่มาก
ประมาณอายุเท่ากันที่
อ่ะให้ดูบรรยากาศนะคะท้องฟ้าสวยมาก
สาม
โอ้ยสะอ่อน เดี๋ยวรอให้เพื่อนเอาใส่ที่ออกก่อนนะคะ กองหาเจ้าของก็น่า
นี่
สวยสวย
สาธุบุญเด้ออย่าลืมนะมาร่วมกันเด้อวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเลือกเอาวันใดวันหนึ่งแต่ถ้าเท่าไปถึงก็วันที่ยี่สิบสี่จากบริษัททับทิมศิลาจำกัดบริษัท เอช เอ วาย Selection จำกัดมหาชนนะเชิญได้เลยนะคะคุณธนัญญาคนเยี่ยมหรือคุณธนัญญาเขมเพชร ป๋าธนาถคนเยี่ยมนะคะที่มากฐินปีนี้ปีที่สองแล้วนะคะ มาทั้งตระกูลนะคะบอกว่ามาหมดเลยลูกหลานมาหมดเลยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนรถแห่พี่นางมาถึงแล้ว
มาแล้ว
นะ รถแห่มาถึงเรียบร้อยแล้ว วันวันที่เท่าไหร่นะคะ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าทอดยี่สิบสี่วางศิลาฤกษ์คือยี่สิบห้า ปู่ศรีสัตนคราชสององค์
กำลังจะเอานี้ออกแล้วนะคะ
สูงเก้าเมตรนะคะสูงเก้าเมตร
สาธุค่ะคุณนานาคุณ
หน้าตัก กว้างห้าเมตร
คุณโซภานะคะสวัสดีนะคะ
สูงเก้าเมตรประมาณเนี่ยพระอาจารย์ประมาณนี้ไหม จากฐานขึ้นไป สูงเก้าเมตรปู่ศรีสัตนคราช ป้ายเลยโอ้ป้ายเลยค่ะ เอาดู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 ป้ายก็สวยงาม ทอดที่สี่ค่ะ วันที่สามพระมหาสมปอง ค่ะ
ศูนย์แปด ข้างล่างมีศูนย์
ข้างล่างมีศูนย์อ่าข้างล่างมีศูนย์ไหม
ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดซื้อไปเถอะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด
พี่เล็กอย่าลืมนะว่าว่าเคนยกคราวก่อนน่ะเคนยกคราวก่อนก็ออกข้างหน้านะแปดสี่นะโอ้อย่าลืมแปดสี่ข้างหน้าด้วย
อะไรนะ เสียบเลยเสียบเลย เดี๋ยว
พี่นางจ๋ากลับก่อนนะจ้า
ค่ะ อันนี้คุณพี่สมคุณแม่สมปองเรียกคุณพี่ดีกว่าเนาะคุณพี่สมปองนะคะ กองกฐินกองใหญ่มากร่วมทำร่วมสร้างนะคะบอกพี่นางเนเดอร์พี่สุพี่นัทคิดฮอดค่ะอ่าค่ะ ทับเบิลอ๋อค่ะสาธุนะคะพระงามมากค่ะพระงามนะคะ เดี๋ยวพี่ตูให้ดูรอบๆไม่ได้ พอดีงานของหน้ามีหกยกเลิกนะคะยกเลิกเลื่อนนะคะเลื่อนก็เลยพี่ตู่ก็เลยได้มีโอกาสมา กฐินนะคะมาร่วมจัด เบิ่งเนี่ยนี่ โอ้ยผู้ใดว่างมืออื่นยังมีเวลาอีกมือนึงนะคะอันนี้ตกแต่ง ธงอะไรยังไม่เสร็จนะคะมาเด้อค่ะมาร่วมงานนะคะ โอ้ยงามหลายงามหลายเดี๋ยวไปดูให้ดู ลักหนีจากนานาก่อนอยากบอกกับนานางอยู่ตีเดี๋ยวพี่ตู่ก็จะให้เบิ่งรอบๆเนาะเพิ่นนานางกำลังเพิ่นมาเอาแม่นางแม่นางเป็นหยังคือ ประชาลิตมาสวัสดีคุณเจนด้วยนะคะ สุกัญญาพักพุ่งมาพุ่งมือแรกนี่มา วันนี้บอยผู้ชายหมายเลขเก้าโอ้น้องบอย ไปเรียนอุดรก็ไปเห็นเนาะเรียนสามเผ่า ไปไปตูให้ดูอีกรอบนึงเดี๋ยวมาหาแม่นางละ นี่เด้อโอ้ยมาโฮมกฐินนะเป็นจะเป็นบุญหลายสายยาวนะคะ
หาก็คืออะไรเด้อ
บุญหลายบุญหลาย นี่รถเด้อแปดสี่ศูนย์แปดแปดหนึ่งนะคะ
ลูกเราต้องไปเอาของชาวบ้านมาสองหลัง
ยังไง
นะต้องไปเอาของชาวบ้านมาอีกสองหลังเต็นท์ได้ยืมแค่สองหลังนอกนั้นไม่ได้ยืม ท่านไม่เสียก็ไม่ได้ยืมเลยค่ะ โอ้นางลำ พอดีเลยพระอาจารย์ นางลำยืนลำตรงนี้เลยเนาะ อ่า อ่ายาวจริงเลยค่ะ
ยาวเลยใช่
คัน
งามหลาย
คันมันมาพ่อกับพ่อร้อยกลัวค่ะพระอาจารย์ ร้อยกลัว ร้อยกลัวกับยายลงไปนี่เนาะสายยากไอ้เชียเล่นนะพระอาจารย์เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ธัญพรวรากรโพสีสาธุลูกขอบุญบารมีปู
สองแถวอะไร
ทานโชคศักดิ์สิทธิ์ประทานนะคะ
อันจะมาลงทะเบียนฟ้อนกับหัวตัวเนาะ
ประทานทรัพย์สินเงินทอง
มันไม่ลงทะเบียน
นะคะสาธุเด้อขอให้สมความปรารถนานะคะ
เอาว่าเราว่ามันเล็ก
ขอให้สมความปรารถนา
ตกข้างกลางออก ถ่ายยาก
ตูกระสะอ่อนนี่โอ้ยงามหลาย
ถ่ายยาก
ท้องฟ้าก็งามงามเลยที่ตัวละสะอ่อน
ดูท้องฟ้านะคะดู มีที่นี่ที่เดียว
เป็นเกล็ดอ้อมแต่อยู่หม้องนี้
ที่อื่นก็ไม่มีค่ะเกตอ้อมเลยค่ะ
เนาะนะนางเนาะเป็นตะเกล็ดอ้อมอยู่หม้องนี้
โอ้ อนุโมทนา
มึงเนี่ยเดี๋ยวลงไปปูปูไงเฮาก็งามแฮงโอ้
ต้องดูตอนที่เสร็จอ่านู่นค่ะจะอ่าไปดูข้างล่าง
ย